บ้านหลังใหญ่ย่านชานเมือง เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของคนในครอบครัวเก่าแก่ พ่อวินและแม่จิตเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างมานานกว่า 30 ปี ลูกทั้งสามต่างแยกย้ายมีครอบครัว แต่มีเพียงแอม ลูกสาวคนกลางที่ยังวงเวียนกลับมาขอเงินช่วยเหลือเป็นระยะระยะ วันหนึ่ง แอมกลับมาบ้านพร้อมสามีของเธอ บอย ชายหนุ่มหน้าตาดีขับรถหรูพูดจาไพเราะ แต่เบื้องหลัง คือหนี้พนันจำนวนมากที่เขาซุกซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้ แม่ ถ้าแม่ให้ที่ดินสักแปลงกับหนู หนูจะเปิดร้านกาแฟเองจะไม่ขอเงินอีกเลย แอมพูดพร้อมจับมือแม่แน่น บอยเสริมทันที ผมจะดูแลแอมเต็มที่ครับ อยากให้เธอมีอะไรเป็นของตัวเองสักที พ่อวินฟังแล้วถอนหายใจยาว จะลงทุนทั้งที ต้องมั่นใจว่าทำได้จริง ไม่ใช่เอาไปจำนองแล้วจ่ายหนี้แทนใคร คำพูดนี้ทำให้บอยหน้าเสีย แอมกัดฟันแน่นกำมือใต้โต๊ะจนเล็บจิกเนื้อ เธอรู้ดี พ่อไม่ไว้ใจบอย และที่เลวร้ายกว่านั้น เธอเองก็เริ่มหมดทางไปแล้วจริงๆ เมื่อกลับถึงบ้าน บอยโยนเสื้อสูทลงพื้นแล้วตะคอกใส่แอม เธอมันล้มเหลวทุกทาง แค่นี้ยังขอจากพ่อแม่ไม่ได้อีกเหรอ แอมเงียบ แต่น้ำตาไหล ในหัวมีเพียงคำเดียวว่า ทำยังไงถึงจะได้มันมา ในคืนเดียวกัน บอยโทรหาคนคนหนึ่ง เสียงปลายสายเย็นเยียบ มีวิธีเปลี่ยนเจ้าของทรัพย์สิน โดยไม่ต้องให้เจ้าตัวรู้ไหม บอยยิ้มมุมปาก หลังจากถูกปฏิเสธ แอมกลับมาพร้อมรอยยิ้มจอมปลอม เธอเริ่มทำตัวดี ทำอาหารให้พ่อแม่โทรหาทุกวัน เอ่ยปากขอพาไปตรวจสุขภาพ จัดงานวันเกิดให้อย่างอบอุ่น พ่อวินกับแม่จิตเริ่มใจอ่อน นึกว่าลูกคนกลางเปลี่ยนไปจริงๆ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ ทุกอย่างคือแผนลวง ในอีกมุมหนึ่งของเมือง บอยนั่งอยู่ในคาเฟ่โทรมๆกับชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นหยิบแฟ้มออกมาวาง เอกสารโฉนดปลอมลายเซ็น พินัยกรรม และเอกสารมอบอำนาจที่ไม่ต้องให้เจ้าของรู้ตัว ค่าจัดการทั้งหมด 500,000 บอยกัดฟันแน่นแต่พยักหน้า เพราะรู้ดีว่ามันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ถ้าแลกกับบ้าน 15 ล้าน และที่ดินติดถนนใหญ่อีกสามแปลง คืนนั้นแอมหยิบแฟ้มเอกสารของพ่อแม่ แอบถ่ายลายเซ็นทั้งคู่ เธอค่อยๆ วางแผนทุกอย่างไว้ในหัว พรุ่งนี้จะชวนพ่อแม่ไปทำบุญพร้อมให้เซ็นเอกสารจองโลงศพ แต่แท้จริงคือสัญญามอบอำนาจ เธอหัวเราะเบาๆ ในโลกนี้พ่อแม่เชื่อใจลูกมากที่สุด และนั่นแหละ คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น แอมแต่งหน้าสวยพูดจาอ่อนหวาน แม่คะ ไปทำบุญกับหนูหน่อยนะ หนูอยากไถ่โทษ แม่จิตลังเลแต่ก็ยอม พ่อวินเพียงยิ้ม ไม่รู้ว่าความไว้วางใจในวันนั้นกำลังพาเขาเดินไปใกล้ปลายทางมากขึ้นทุกที เอกสารปลอมอยู่ในมือแล้ว บอยจ้องมันเหมือนนักล่าเห็นเหยื่อ เหลือแค่เซ็นชื่อจริง ทุกอย่างจะจบ แต่พ่อกับแม่ไม่ยอมลงชื่อในวันนั้น บอยเริ่มอารมณ์เสีย แต่แอมกลับนิ่งกว่าใคร เธอกระซิบกับสามีเบาๆ ถ้าเขาไม่ให้เราก็ต้องเอา บอยนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ วางแผนใหม่ แผนที่ไม่มีช่องให้พลาดอีก เขาเริ่มสังเกตชีวิตพ่อแม่อย่างละเอียด พ่อวินออกจากบ้านทุกเช้า6 โมงครึ่ง แม่จิตจะอยู่บ้านลำพังจนเกือบเที่ยง ไม่มีกล้องวงจรปิดในบ้าน ไม่มีสัญญาณกันขโมย ไม่มีคนรับใช้ ไม่มีใครจะรู้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในนั้น เราต้องจัดฉากให้ดูเหมือนอุบัติเหตุ บอยพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ไม่มีเลือด ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย แอมกลืนน้ำลาย เธอเคยลังเล แต่ตอนนี้ไม่แล้ว เพราะมรดกมันอยู่ตรงหน้า แค่ลงมือทุกอย่างจะกลายเป็นของพวกเขา ค่ำคืนนั้น ทั้งคู่เดินดูบ้านพ่อแม่อย่างเงียบงัน นับจำนวนกล้อง ดูมุมบอดสังเกตระบบล็อก เขียนแผนลงบนกระดาษ ย้ำซ้ำว่าต้องไม่มีพลาด ฉันจะโทรหลอกแม่ให้มาหาแอมพูด ส่วนแก ลงมือให้จบใน 5 นาที บอยพยักหน้า สายตาของเขาไม่มีความลังเลอีกต่อไป พวกเขาไม่ได้คิดว่ากำลังจะฆ่าคน พวกเขาคิดว่ากำลังจะเคลียร์ปัญหาเพื่ออนาคต แต่นรกบนดินกำลังรออยู่ข้างหน้า และมันจะไม่ใช่เกมง่ายอย่างที่พวกเขาคิด คืนวันเสาร์ ฝนตกพรำๆ ทั้งเมืองเงียบสงัดเหมือนรออะไรบางอย่างเกิดขึ้น ในบ้านหลังเล็ก แอมแต่งหน้าเรียบเสื้อยืดธรรมดา แต่ในมือของเธอ คือโทรศัพท์มือถือ หน้าจอแสดงเบอร์แม่จิต แม่ หนูปวดหัวมากเลย พี่บอยไม่อยู่ แม่ช่วยมาหาหน่อยได้ไหมคะ น้ำเสียงอ่อนโยน ปนสั่นเครือ แม่จิตตกใจรีบเรียกพ่อวิน โดยไม่ทันคิดอะไรทั้งคู่ก็ออกจากบ้านโดยไม่ทันเตรียมใจ ประมาณ1 ชั่วโมงต่อมา รถของพ่อแม่จอดที่หน้าบ้านของแอม กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านข้างๆ จับภาพได้เพียงแวบเดียว ขณะพ่อแม่เดินเข้าประตูรั้ว แล้วประตูปิดลง หลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลย ข้างในบ้าน เสียงกรี๊ดดังลั่นเพียงครั้งเดียว ก่อนจะเงียบลงในไม่กี่วินาที บอยยืนหอบหายใจ ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ ถุงมือเปื้อนคราบเลือดเล็กน้อย เขาลากพ่อวินในสภาพที่แน่นิ่งไปยังท้ายของบ้าน ส่วนแอมพยายามปลุกแม่จิตที่หมดสติจากยานอนหลับ ก่อนจะใส่ผ้าปิดหน้าแล้วอุ้มไปยังท้ายรถ ทุกขั้นตอนซักซ้อมมาแล้ว แต่มันไม่เหมือนตอนที่คิดไว้เลย มือสั่นใจเต้นแรง แววตาของพ่อก่อนหมดสติยังติดอยู่ในหัวของแอม แต่เธอกัดฟันแน่น เพราะตอนนี้ถอยไม่ได้อีกแล้ว ทั้งสองศพถูกวางไว้ในเบาะหลังของรถพ่อ บอยล็อกพวงมาลัยด้วยที่ยึด ดันเกียร์ไปที่เกียร์เดินหน้า แล้วปล่อยรถไหลลงคลอง เสียงน้ำกระแทกดังโครม กระแสฝนช่วยซัดกลบทุกอย่าง ไม่มีรอย ไม่มีเสียง ไม่มีพยาน หรืออย่างน้อยพวกเขาก็คิดแบบนั้น พอกลับถึงบ้านแอมร้องไห้โฮ บอยกอดเธอไว้แน่นพูดแผ่วๆ เราทำดีที่สุดแล้วทุกอย่างจะจบแล้วเราจะเริ่มใหม่ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ในรถ แม่จิตไม่ได้ตายทันที มือถือของเธอกำลังอัดเสียงไว้ตลอดเวลา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก ปลายสายรายงานว่า มีรถตกคลอง และพบร่างของพ่อวินกับแม่จิตอยู่ในรถ ข่าวกระแทกกลางใจลูกทั้งสามคน แต่ที่น่าสงสัยคือ แอมเป็นคนแรกที่เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ ทั้งที่บ้านเธออยู่ไกลกว่าน้องสาวอย่างอิ๋วมาก งานศพจัดขึ้นในวัดเล็กๆ เงียบง่ายและไม่มีการชันสูตรศพ เพราะแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ทุกอย่างดูเรียบร้อยเกินไป แต่ไม่ใช่สำหรับอิ๋ว อิ๋วสังเกตเห็นพี่สาวแต่งตัวสวย ทาลิปแดง เดินเข้ามาในงานพร้อมกับรอยยิ้ม เธอไม่ได้ร้องไห้สักแอะ แต่กลับพูดว่า อย่างน้อยก็ดีที่พ่อแม่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป คืนนั้น อิ๋วนอนไม่หลับ คำพูดพี่สาวมันวนซ้ำในหัว เธอเริ่มเชื่อว่า เรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา วันถัดมา อิ๋วเริ่มหาข้อมูล เธอไปหาช่างกล้องวงจรปิดข้างบ้านพี่สาว ขอภาพคืนวันที่พ่อแม่หายตัว และนั่นคือครั้งแรก ที่เธอเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติ กล้องจับภาพรถพ่อแม่จอด มีแสงไฟในบ้าน แต่ไม่มีภาพพ่อแม่เดินกลับออกมาอีกเลย ตอนนี้ความสงสัยไม่ใช่แค่ในใจ แต่มันเริ่มกลายเป็นเปลวไฟ ที่พร้อมจุดระเบิดความจริงออกมา อิ๋วโทรหาตำรวจสายสืบคนหนึ่งที่เธอรู้จัก ส่งคลิปกล้องวงจรปิดให้ดู พร้อมคำพูดสั้นๆ พ่อแม่ฉันไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เริ่มจากแค่ความสงสัย แต่ตอนนี้อิ๋วมั่นใจแล้วว่า พ่อแม่ของเธอไม่ได้ตายธรรมดา เธอนำคลิปกล้องวงจรปิด ส่งให้ตำรวจสายสืบรุ่นพี่ที่เคยรู้จักกันมาก่อน ขอให้ตรวจสอบเงียบๆ โดยไม่แจ้งให้พี่สาวรู้ ผลจากการวิเคราะห์เบื้องต้น พบว่ารถของพ่อแม่ขยับด้วยความเร็วผิดปกติ คล้ายถูกดันให้ไหลลงน้ำ และไม่พบรอยเบรก ตำรวจเริ่มตั้งข้อสงสัย ว่าอาจจะมีใครจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุ เพื่อปิดบังการฆาตกรรม ในขณะเดียวกัน แอมกลับเริ่มใช้ชีวิตหรูหราขึ้นจนผิดสังเกต ซื้อของแบรนด์เนม ขอเปิดบัญชีใหม่กับธนาคาร และกำลังจะยื่นเรื่องขายบ้านของพ่อแม่ อิ๋วรู้ข่าวถึงกับอึ้ง ยังไม่ทันเผากระดูก จะขายมรดกแล้วเหรอ เธอตัดสินใจเข้าไปที่บ้านเก่า ขอเข้าไปไหว้พ่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย แต่สิ่งที่เธอเจอ ไม่ใช่แค่ความทรงจำ ใต้พรมหน้าห้องน้ำ มีคราบจางๆ สีคล้ายเลือด ที่ถูกเช็ดแล้ว แต่ยังไม่หมด อิ๋วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายรูปไว้ทั้งหมด พร้อมส่งให้ตำรวจทันที วันต่อมา เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ แต่ไม่แจ้งเจ้าของบ้าน พวกเขาพบเส้นใยเสื้อผ้าและเศษพลาสติกบางอย่าง ซึ่งตรงกับเบาะรถที่พบศพ หลักฐานเริ่มโผล่ขึ้นทีละจุด และแผนที่แอมกับบอยคิดว่าสมบูรณ์แบบ หลักฐานเริ่มมีรูรั่วจนเกินจะอดทน แอมรู้สึกถึงแรงกดดัน ขณะตำรวจนอกเครื่องแบบเริ่มวนเวียนหน้าบ้าน เธอหันไปถามบอยด้วยเสียงสั่น ถ้าเรื่องแดง เราจะทำยังไง บอยเพียงแค่มองหน้าเธอแล้วตอบสั้นๆ ก็แค่กำจัดอีกคน แอมเริ่มรู้ตัวว่า มีบางอย่างไม่ปกติ เธอเห็นคนแปลกหน้าเดินวนหน้าบ้าน เสียงโทรศัพท์เริ่มมีเบอร์ไม่รู้จักโทรเข้ามา บอยยังทำใจดีสู้เสือ แต่สายตาเขาเริ่มไม่เหมือนเดิม ในขณะเดียวกัน ตำรวจเริ่มรื้อคดีใหม่แบบไม่เปิดเผยต่อหลักฐานมากพอ ที่จะขอหมายค้นบ้านอีกครั้ง คราบเลือดใต้พรม รอยข่วนที่กำแพง และเส้นผมที่ไม่ใช่ของแอม ทั้งหมดกำลังถูกวิเคราะห์ในห้องแลบ อิ๋วได้เอกสารชันสูตรฉบับจริง เธอนั่งอ่านอยู่เงียบๆหน้าโกศพ่อแม่ น้ำตาค่อยๆไหล ก่อนจะพูดเบาๆกับตัวเอง แม่ พ่อ หนูจะไม่ยอมให้เขารอดไปได้ ทางฝั่งแอม เธอเริ่มทนไม่ไหว ทะเลาะกับบอยอย่างหนัก เธอหย่าก่อย แต่บอยกลับย้ำว่า ถ้าถอยตอนนี้เราจะพังทั้งคู่ ในตอนกลางคืน แอมแอบเปิดลิ้นชักบอย เธอเจอแฟลชไดรฟ์หนึ่งอัน เมื่อเปิดดู ภายในมีคลิปเสียง เสียงของเธอ พูดถึงแผนฆ่าพ่อแม่แบบละเอียด เธอหน้าซีด รีบเดินเข้าห้องน้ำ อาเจียนออกมาทันที หมอนี่เล่นฉันไว้หมดแล้ว คลิปนั้นอาจเป็นประกันของบอย หรืออาจเป็นกับดัก ถ้าเขาต้องหนีคนเดียว แอมเริ่มรู้ว่า ตอนนี้เธออยู่ในเกมที่ไม่สามารถไว้วางใจใครได้อีก แม้แต่คนที่นอนอยู่ข้างๆทุกคืน และอีกไม่นาน ตำรวจจะขอหมายจับ คำโกหกทั้งหมดกำลังจะหมดเวลา บ้านหลังที่เกิดเหตุ ถูกปล่อยทิ้งไว้นานหลายเดือน ไม่มีใครกล้าย่างกราย แต่ตำรวจกลับมาอีกครั้ง คราวนี้พวกเขานำกล้องตรวจจับร่องรอยความร้อน เครื่องจับโลหะ และเครื่องสแกนโครงสร้างผนัง ปลั๊กไฟหลังตู้เย็นถูกแกะออก ข้างในมีบางอย่างซ่อนอยู่ มันคือโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ที่ถูกปิดเครื่องไว้นานนับเดือน เมื่อกู้ข้อมูลได้ สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เจ้าหน้าที่อึ้งไปทั้งห้องสอบสวน วิดีโอจากกล้องมือถือ ที่อัดเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุ แม้ภาพจะสั่นแต่เสียงนั้นชัดเจน เสียงทะเลาะ เสียงร้องไห้ของแม่ และเสียงแอมพูดประโยคที่ไม่มีวันลืมได้ ถ้าไม่ยกที่ให้ เราก็ไม่ต้องอยู่ร่วมโลกกันอีก หลักฐานชิ้นนี้ ไม่ต้องมีคำอธิบายใด ๆ เพิ่มเติม ตำรวจเตรียมออกหมายจับทันที แต่บอยหายตัวไปแล้ว แอมถูกควบคุมตัว ในขณะที่พยายามจะบินหนีออกนอกประเทศ เธอกรีดร้องอย่างโหยหวนกลางสนามบิน ในห้องสอบสวน อิ๋วเข้าไปนั่งตรงหน้า และพูดเพียงสั้นๆว่า หนูขอแค่ความจริง ไม่ใช่คำแก้ตัว แอมไม่ตอบเธอนั่งนิ่ง แต่ภายในใจกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆ การล่าตัวบอยจะเริ่มต้น และทุกอย่างใกล้ถึงบทสรุป ข่าวการจับตัวแอม กลายเป็นกระแสในทันที แต่สิ่งที่สังคมต้องการมากกว่า คือบอย ตำรวจรู้ดีว่า เขาไม่ใช่คนที่หลบหนีแบบไร้ทิศทาง แต่เป็นคนที่วางแผน และมีเครือข่ายช่วยเหลืออยู่เบื้องหลัง ฝ่ายสืบสวน จับสัญญาณการเคลื่อนไหว จากบัตรเครดิตของเพื่อนสนิทบอย ที่ปรากฏในย่านชานเมืองกรุงเทพ ตำรวจนอกเครื่องแบบ เตรียมกระจายกำลัง ล้อมบ้านเช่าหลังหนึ่ง ซึ่งภายในบ้าน บอยกำลังเผาทำลายเอกสาร และเตรียมหลบหนีข้ามชายแดนทางแม่สอด เวลาแค่เพียงนาทีเดียว คือความเป็นความตาย เสียงตะโกนจากนอกบ้าน นี่คือตำรวจ อย่าขยับ บอยเปิดหน้าต่างหลังบ้าน กระโดดหนี วิ่งฝ่าความมืด เข้าไปในตรอกแคบๆ ตำรวจไล่ตามเสียงฝีเท้าดังก้อง ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน ท้ายที่สุด เขาถูกตรึงไว้กับพื้น โดยตำรวจสายสืบร่างใหญ่ ที่เข้ามากระแทกเต็มแรง ไม่มีคำพูดใด ๆ มีแค่เสียงหายใจหอบเหนื่อยของบอย และกุญแจมือที่ล็อกแน่น ในโรงพัก บอยเงียบ ไม่พูดแม้แต่คำเดียว แต่หลักฐานทั้งหมดที่ทั้งตำรวจและอิ๋วรวบรวมมากำลังถาโถมใส่เขา อย่างไม่มีทางหลบหนี การล้างคราบเลือดบนเงินก้อนโต ใกล้จะถึงบทสรุป แต่ความจริงสุดท้ายยังไม่ถูกเปิดเผย สิ่งที่แม่ของอิ๋วเขียนไว้ ในสมุดบันทึกที่พบในบ้านกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง หลังการจับกุมบอย สื่อทุกสำนักแห่กันมาที่โรงพัก แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังโฟกัสที่ตัวผู้ต้องหา ตำรวจหญิงคนหนึ่ง กลับเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มขนาดเล็ก ภายในแฟ้ม คือสมุดบันทึกเก่าๆ เล่มหนึ่งของแม่อิ๋วที่เจ้าหน้าที่พบซ่อนอยู่ใต้ลิ้นชักลึกสุดของห้องนอน หน้าแรก เขียนไว้ด้วยลายมือตวัดไว้ว่า ถ้าฉันเป็นอะไรไป สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุ ทุกหน้าค่อยๆ เผยให้เห็น ความกังวล ความหวาดกลัว และคำเตือนที่แม่อิ๋วพยายามทิ้งไว้ บอยชอบถามเรื่องที่ดิน เขาดูเหมือนไม่ใช่คนเดิม ฉันไม่ไว้ใจลูกเขยคนนี้อีกต่อไป ข้อความสุดท้าย ถูกเขียนไว้แค่2 วันก่อนเสียชีวิต คืนนี้ฉันนอนไม่หลับ สามีฉันก็เช่นกัน เรารู้ว่าเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เมื่อสมุดถูกเปิดอ่านในห้องสอบสวน สีหน้าของบอยเริ่มเปลี่ยน เหงื่อซึมออกมาชัดเจน แต่ยังคงไม่ปริปากแม้แต่คำเดียว อิ๋วนั่งอยู่นอกห้อง แต่ที่มือกำแฟ้มไว้อย่างแน่น น้ำตาเอ่อล้นเต็มดวงตา เธอถามตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันทำอะไรลงไป อัยการเริ่มรวบรวมพยาน คำให้การของแอม ภาพจากกล้องวงจรปิด และบันทึกก่อนตายของแม่ คดีนี้กำลังจะถูกส่งฟ้องในอีกไม่กี่วันข้างหน้า บอยเผชิญโทษสูงสุด ส่วนแอมยอมรับสารภาพแลกกับโทษเบา คำตัดสินจะถูกอ่านในเดือนหน้า แต่สำหรับครอบครัวของแอม มันสายเกินไปแล้ว เพราะเงินก้อนโตไม่อาจซื้อพ่อแม่กลับมาได้ และไม่มีอะไรสามารถลบความผิดพลาดนั้นได้ตลอดชีวิต